Mow My Lawn เขียนเป็นภาษาอังกฤษก็ได้มั้ง เกมตัดหญ้านะฮะ ขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งที่หน้า Play Store วันนี้นะครับ นี่คือต้นหญ้าเหรอเนี่ย เออสีสันมันดูน่าเล่นดีนะฮะ ตัดหญ้าด้วยเครื่องตัดหญ้า และเก็บเกี่ยวพืชผลในเกมแห่งการเกษตร เดี๋ยวนะ <laughs> ตัดหญ้ามันเกี่ยวอะไรกับการเกษตร เฮ้ยมันมันออกเป็นแนวแบบเกมแนว Satisfy นะครับ เล่นเพื่อความพึงพอใจใช่ไหม เนี่ยมันดูแล้วมันเพลินอะเวลาตัดแล้วแบบ ตัดไปเรื่อยๆตัดไปเรื่อยๆ ตัดหญ้าหน้าบ้านนะฮะ ต้นหญ้าสูงมาก น้องหมาตัวเดิมอีกแล้ว เอ้ย กล่องจดหมาย ตัดไปด้วยเหรอ กล่องจดหมายพัง เครื่องตัดหญ้าอันตรายมาก ใบมีดอย่างกว้าง หมดแล้วเนี่ย ยังไงต่อ บ้านต่อไปเลยเหรอ ไปไม่ได้ อ้าว เมื่อกี้ผมไปดูที่หน้าคอมเมนต์เกมนี้มานะครับ เขาบอกว่าถ้าเกิดเล่นด่านแรกไม่ผ่านเนี่ย ให้ลองเปลี่ยนมือถือนะครับ เป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็โหลดเกมใหม่อีกรอบหนึ่ง มันเกี่ยวด้วยเหรอ ได้หรือเปล่า เปลี่ยนภาษาของมือถือนะฮะ อ้าว เกี่ยวเฉย <laughs> โอเค มีอย่างนี้ด้วย อ๋อ รั้วมันเป็นเงิน คือตอนแรกมันเป็นภาษาไทยนะฮะ ใน emulator ที่ผมเล่นเนี่ย ต้องเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษก่อนแล้วก็โหลดใหม่ หายเลย โอเค เฮ้ยมันตัดเพลินดีนะ กล่องจดหมายอีกแล้ว อุ้ย สีรุ้ง สีสันสวยมาก แล้วจะตัดทิ้งทำไมเนี่ยถ้าสีสวยอย่างนี้ เออ ก็ว่าอยู่ไม่มีโฆษณาเหรอ มีโฆษณานะครับ ผ่านด่านหนึ่งก็เจอโฆษณา ตอนแรกไม่เจอ ตัดรั้วบ้านเขา ตัดทุกอย่าง เรียกว่าจ้างคนเดียว ตัดทั้งหมู่บ้านอะไรเนี่ย ต้นหญ้าสีสวยมาก ตัดเพลิน เล่นเพื่อความพึงพอใจ อ่าฮะ เฮ้ยทำเป็นพรมได้เลยนะเนี่ย สีแบบนี้ สวยสวยสวย กล่องจดหมายอีกแล้วไม่ตัดไม่ได้เหรอกล่องจดหมายเนี่ย ได้เครื่องตัดหญ้า อ้าว ทีนี้นั่ง เฮ้ย ตัดได้กว้างขึ้น โอ้ น้องหมา ระวังด้วย เฮ้ย มันตัดง่ายมากเลยอันนี้ อ่ะ บ้านต่อไป ได้เงินมาเงินเอามาทำอะไรเนี่ย อ๋อ มันมีเวลาจำกัด สวัสดีครับพี่ ใบมีดไม่ตัดขาเลยครับ ยืนหน้าบ้านอย่างนี้ มันมีเวลาจำกัดนะฮะ เห็นตัวเลขไหม เหมือนเป็น special แล้วกลับมาเป็นเครื่องตัดหญ้าเหมือนเดิมนี่อะไรเนี่ยข้างล่าง เฮ้ย แครอท แครอท เฮ้ย น่ารัก แครอท นานๆมาทีนะโฆษณา แต่ได้อยู่ แล้วถ้าเกิดกดใช้คือ คือยังไง กดใช้ อ๋อ ดูโฆษณาก่อนมาเลย อือมาละ สามสิบวิครับ มันเอาไปทำอะไรได้อะที่เราเก็บมา เคลียร์ดาวด้วย เงินเงินเงินเมื่อกี้เห็นอยู่ คือหญ้ารกทุกบ้านเลยหมู่บ้านนี้ แต่จ้างเราคนเดียวก็คุ้ม ตัดให้ทุกบ้านลายอะไรกันเนี่ย ลายอะไรลายอะไร แตงโม อ่าเดินผ่านไม่รู้เรื่องอีก เครื่องตัดหญ้าผ่านไปแล้วโอ้ยลายสวยแตงโมน่ารัก <laughs> โอเค นี่อะไรเนี่ย ซื้อเสื้อผ้า อ้าวเจอร้านขายของแล้ว แต่งตัวสักหน่อย เป็น skin ฮะ มันน่าจะมีอัปเกรดเครื่องตัดหญ้านะ จะได้ครบสูตร simulator ใช่ไหม ตัดหญ้าไปเยอะๆ อัปเกรด ใบมีด อัปเกรดเครื่อง ซื้อเสื้อผ้าหน่อยครับ อุ้ย อันนี้ดูโฆษณาแล้วได้เลยเหรอ สามครั้ง มา อ๋อ โอเค ซื้อได้ครั้งเดียวเหรอ แล้วก็ปิดเลย ทำไมปิดร้านไวจัง ขายได้คนเดียว อ่ะ ตัดหญ้าต่อ สามสิบวิ ลายอะไรเนี่ย ก้อนเมฆเหรอ ก้อนเมฆสีรุ้ง โอ้ย น่ารัก เฮ้ย น่ารัก น่ารัก เออ ตัดกี่บ้านเนี่ย สิบสามด่านแล้วฮะ สิบสามบ้านแล้ว อืม เคลียร์ ไอ้รถตัดง่ายมากเลยอ่ะ ขอนานกว่านี้ได้ไหม เออ อ้าว หมดแล้ว ตัดไป ตัดไป มีชุดขายอีกไหม อยากซื้อชุดใหม่ สีสวยมากเลยฮะบ้านนี้ มีบ้านกี่หลังหมู่บ้านนี้ เหมาคนเดียวเลย ตัดให้หมด ช่วงไม่เลือกจานไม่ยากจน กลับมาสีม่วงอีกแล้วมันเหมือนเดิมหรือเปล่าเนี่ย กลับมาหลังแรกหรือเปล่า หญ้าสปอนขึ้นมาใหม่ มันคุ้นๆมันเหมือนเดิมอะ เลเวลสิบเจ็ด มันเหมือนเดิมนะผมว่า สีของต้นหญ้า สีที่พื้น โอ้แต่เครื่องตัดหญ้าที่เป็นรถนี่มันมากฮะ แป๊บเดียว แป๊บเดียวเกลี้ยง ตัดมัน ตัดเพลิน เจออีกแล้วร้านขายเสื้อผ้า เดี๋ยวก่อน ตัดให้ครบก่อน อ่า ขอซื้อหน่อยครับ เอ๊ะ มันชุดเดิมไม่ใช่เหรอ เอ้า มีชุดเดียวเหรอ อันนี้บ้านหลังเดิมไหม ไม่น่าจะใช่ ลายใหม่ ลายใหม่ นี่ลายใหม่ ม้วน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  สวยสวยอันนี้สวย นี่นี่เกมค้างเลย ความพิเศษคือเราจะได้เจอลายหญ้าแปลกๆตามบ้านต่างๆนะฮะ ที่ไม่เหมือนกัน ตัดรั้วก็พังหมดทุกบ้านเลย เฮ้ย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  เอ้า มีแบบแวะ ยิ้มให้ด้วย โอ้ <laughs> มีอย่างนี้ด้วย เกมมันค้างครับ <laughs> ตัดหญ้าจนเกมค้าง เฮ้ย มาด้านหลังก่อน เหมือนกับว่าตอนที่ใช้ special เครื่องตัดหญ้ารถอยู่เนี่ย มันจะไม่มีโฆษณานะฮะ บ้านหลังเดิมอีกแล้วอะคนเดิมเลยอะยืนตบมืออยู่หน้าบ้าน ให้ดาวด้วย ขอเป็นเงินได้ไหมล่ะ เราไม่ต้องการดาวต้องการเงิน ด่านที่ยี่สิบหกนะฮะ โอ้ยเหมือนอันนี้เลยเหมือนขนมอะ ไอ้น้ำตาลที่เป็นก้อนกลมๆอะข้างในมีหลายสีนะฮะคล้ายๆกันเลยอันนี้ มันมีอะไรเป็นพิเศษไหมมีบอสไหม แบบบ้านที่ต้นหญ้าเยอะๆตัดไม่เข้าอะไรอย่างนี้อ่ะรถมา นี่ก็จอดแวะทักจังเลยตัดหญ้าอยู่เห็นไหมเนี่ยสมาธิเสียหมด เอาอีกแล้ว ค้างอีกแล้ว เออได้แล้ว อ่าน้องหมาตัวเดิม คนเดิม สรุปดาวกับเงินนี่คือเอาไว้ซื้อชุดอย่างเดียวใช่ไหม ไม่ต้องอัปเกรดอุปกรณ์ มันเพลินมากเลยตัดแบบ satisfy นะฮะ เพื่อความพึงพอใจชุดชุดเดิม <laughs> มีแค่นี้ชุด เอาซื้อให้หมดเลย นี่อันนี้ด้วยอ่าฮะชุดนี้ก่อน อยู่สามชุด คนก็คนเดิมรถคันเดิมบ้านหลังเดิม หรือว่าตัดแล้วแบบเดินกลับมาหญ้ามันขึ้นเร็วผมเล่นจนเลเวลสามสิบสองแล้ว <laughs> เห็นไหมมันเพลินบอกแล้วมันเพลิน เล่นไปเรื่อยๆยังไม่รู้ตัวว่าสามสิบสองแล้ว ตัดเพลินมันมันดีมันเพลินดีอ่าอันนี้ลายเนี่ยข้างหน้าลายเดิมหรือเปล่า เฮ้ยทำไมมันลอยอ๋อต้องเก็บให้ครบ เคลียร์ ลายอะไรเอ่ย เอ๊ะรั้วมันไม่เท่ากันอ่ะตัด ไหมสูงบ้างต่ำบ้าง เค้กเหรอ เค้กบ้านใหม่ครับนี่บ้านใหม่หลังใหม่ สนามหญ้าลายเค้ก โอ้ อ่ะฮะ กวาดกวาดทุกหลังคนเดิมอีกแล้วตรงนู้น ยืนอยู่หน้าบ้าน มาสักสี่สิบด่านแล้วกันผมเล่นสี่สิบด่านเลยนะฮะ <laughs> ผมเล่นสี่สิบด่านเลยนะครับ มันเพลินไงบอกแล้วมันเพลินนี่ลายอะไรเนี่ย ลูกกวาดลูกกวาดลูกอม นี่ด่านที่สี่สิบ เสื้อผ้ามาอีกแล้วข้างหน้ายังมีอีกครับยังไม่หมดมันเหมือนเดิมแล้วว่ามันไม่มีอะไรแล้วอะ ชุดมีเพิ่มไหม ชุดก็เหมือนเดิม หมดแล้ว มีแต่ลายใหม่ครับ ลายต้นหญ้า สีเหมือนเดิม แต่เล่นแบบเพลินๆนะฮะ เล่นไปเรื่อยๆ ตัดไปเรื่อยๆ ไม่ต้องคิดอะไรมาก อือฮึ นะ มาหลังสุดท้ายตรงนี้ รูปน้องหมาเหรอ ไม่ใช่ คุกกี้ คุกกี้หน้ายิ้ม เงินพันกว่าแล้วฮะ แต่มันไม่มีอะไรให้ซื้อแล้ว หมดแล้ว บ้านน่าจะมีเป็นร้อยหลัง คือมันคงวนไปอย่างนี้เรื่อยๆนะครับ ไม่มีวันหมด เปลี่ยนเลเวลไปแต่ว่าด่านเป็นด่านเดิม โอเคครับ นี่คือเกมตัดหญ้านะฮะบนมือถือวันก่อนก็เพิ่งเล่นเป็นเวอร์ชัน พี ซี ไปนะฮะ มันคนละแบบนะครับ <laughs> อันนั้นแบบสมจริง อันนี้แบบเล่นเพลินๆนะฮะ โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ